ประชาชนและกลุ่มคนเสื้อแดงร่วมฟังการปราศรัยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่สนามโรงเรียนบ้านปล้องวิทยาคมตำบลปล้องอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้ช่วยหาเสียงการเลือกตั้งนายกอบจ.โดยพรรคเพื่อไทยส่งนางสลักจิตติยไพรัชภรรยาของนายยงยุทธติยไพรัชลงชิงเก้าอี้นายกอบจ.เชียงราย ส่วนในช่วงบ่ายครับนายทักษิณและแกนนำพรรคจะไปเปิดเวทีปราศรัยที่โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมอำเภอเชียงของและโรงเรียนแม่จันวิทยาคมที่อำเภอแม่จันก่อนจะเดินทางกลับนะครับ สำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงรายเนี่ยมีผู้สมัคร3คนด้วยกันคือหมายเลข1นางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์อดีตนายกอบจ.เชียงรายสมัยที่ผ่านมาลงสมัครในนามอิสระครับส่วนหมายเลข2คนนี้นางสลักจิตติยไพรัชครับตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยส่วนหมายเลข3ก็คือนางสาวจิราพรหมื่นชัยวงศ์ครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนลงพื้นที่นะคะพบปะประชาชนไปช่วยหาเสียงให้กับนายพันอาจชัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่และผู้สมัครสมาชิกสภาจังหวัดที่ตลาดประตูเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะนี่ก็เข้าไปพบปะทักทายประชาชนตามร้านค้าต่างๆหลังจากนั้นค่ะคุณเท้งก็จะไปร่วมวงเสวนาและพบปะผู้ประกอบการและนักธุรกิจสตาร์ทอัพและเทคโนโลยีที่ The Brick Startup Space นะคะสิริมังคลาจารย์ในหัวข้อการขับเคลื่อนเชียงใหม่ด้วยนวัตกรรมสู่มหานครแห่งอนาคตที่ก้าวหน้าและยั่งยืน จากนั้นช่วงบ่ายจะเดินทางไปหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกอบจ.ที่จังหวัดลำพูนสำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะคะการเลือกตั้งนายกอบจ.ถูกจับตามากเป็นพิเศษเพราะการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลกวาดที่นั่งสสเชียงใหม่ไปได้ถึง7คนจากทั้งหมด10คนทำให้พรรคเพื่อไทยต้องรักษาที่นั่งนายกอบจ.เชียงใหม่เอาไว้และฟื้นความนิยมของพรรคปูทางสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ สำหรับพรรคเพื่อไทยก็มีการเร่งเครื่องหาเสียงให้กับผู้สมัครเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะอดีตนายกอย่างคุณทักษิณที่มีกำหนดลงพื้นที่ช่วยหาเสียงต่อเนื่องตลอดเดือนนี้เริ่มไปแล้ววันนี้ที่จังหวัดเชียงรายเดินสายช่วยผู้สมัครนายกอบจ.หาเสียงอีกหลายจังหวัดค่ะก็คือวันที่ 12 มกราคมจะไปที่จังหวัดลำปางวันที่ 18 ถึง 20 มกราคมลงพื้นที่ภาคอีสานนะคะที่นครพนมบึงกาฬหนองคายมหาสารคามจากนั้น 24 ถึง 25 มกราคมจะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ที่น่าสนใจคือ HKD คุณผู้ชมมีการเทียบคู่ชิงนายกอบจ.ในพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยที่อดีตนายกทักษิณจะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเมืองบ้านใหญ่ชนบ้านใหญ่ต้องพึ่งพาบารมีนายใหญ่อย่างนายทักษิณเนี่ยลุยเรียกคะแนนหาเสียง เช่นถ้าเราไปดูสนามเลือกตั้งอบจ.ลำปางเพื่อไทยเนี่ยมีแต้มต่อคุณผู้ชมเพราะได้นางตวงรัตน์โล่สุนทรอดีตนายกคนก่อนเนี่ยเข้ามารักษาเก้าอี้อีกสมัยแข่งกับผู้สมัครอีก3คนหนึ่งในนั้นคือนายดาชัยเอกพัทพีแต่ก็เป็นโจทย์หินเหมือนกันที่ต้องฝ่าด่านกระแสนิยมของคู่แข่งอย่างพรรคประชาชน แม้ครั้งนี้จะไม่ได้ส่งชิงเก้าอี้นายกอบจ.แต่ก็ส่งผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.ลงแข่งด้วยนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งสนามค่ะนายกอบจ.นครพนมนะคะมีนายอนุชิตหงสาดีผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยที่มาชนกับนายกอบจ.คนก่อนค่ะคือนางสุภพานีโพสุบ้านใหญ่สีน้ำเงินนะคะถึงแม้หลายคนบอกว่านี่คือบ้านใหญ่สีน้ำเงินแต่เขาลงสมัครในนามของทีมนครพนมร่วมใจค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมรอบนี้เพื่อไทยส่งว่าที่ร้อยตรีภูมิพันธ์บุญมาตุลลงแข่งนะครับซึ่งสนามเลือกตั้งอบจ.ปี 2563 เนี่ยผู้สมัครคนนี้ลงในนามคณะก้าวหน้าแต่ว่าครั้งนี้คุณผู้ชมย้ายค่ายนะครับข้ามขั้วจากพรรคสีส้มมาลงพรรคสีแดง แข่งกับการเมืองบ้านใหญ่สีน้ำเงินอย่างนางแว่นฟ้าทองศรีเป็นภรรยาของนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย ส่วนที่สนามอบจ.หนองคายเพื่อไทยส่งนายวุฒิไกรช่างเหล็กชิงเก้าอี้นายกอบจ.กับนายยุทธนาศรีตบุตรอดีตนายกอบจ.หนองคายเป็นคนบ้านป่ารอยต่อที่ลงสมัครในนามกลุ่มรักหนองคายด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องจับตามองคือจังหวัดมหาสารคามคุณผู้ชมเพื่อไทยเนี่ยส่งนายพลพัฒน์จรัสเสถียรนะครับชิงเก้าอี้แชมป์เก่ามีนางคมคายอุดรพิมพ์และที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยส่งนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะชนกับบ้านใหญ่ดีกรีแชมป์เก่าอย่างนายวิชิตไตรสรณกุลเป็นบิดาของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลครับ